บานามเค วาลัมบาบานา
อารมณ์ดีทีเดียวครับประธานชมรมนักสะกดจิต
เค วา ลัม
ถ้าจะไปได้ดีทีเดียวสำหรับคู่นี้
เอาระดมกระดาษให้หมดเลยถ้ามีสกอตเทปนี่เราพันแหลกเลย บาบานามเควาลัมบาบานามเควาลัม แข็งไหม
ลองตั้งดูแล้วครับ
โอ้ คุณพระช่วย
แม่สูงทีเดียว
โอ้ คุณพระช่วยอยู่นะเนี่ยไม่เป็นไรมันอยู่ของมันได้ไม่เป็นไรอ๋อโอ้ยแตก
แต่อ้าวไข่แตกครับ
โอ้มันหนักมันหนักมันหนัก
อาจจะเป็นเพราะว่าไข่ที่ใส่ข้างในนั้นมีมากไปนะครับ
คุณช่วยผมจับนอนก่อน
ทำให้ฟองที่อยู่ข้างล่างสุดนั้น
เอาชั้นนี้ออกเลยมันแตกแล้ว
รับน้ำหนักไม่ได้คราวนี้จะแก้ไขปัญหายังไงครับ
อย่างนี้ เราเท่านี้พอ
โอเคครับได้ครับ
เราสองชั้นนี้เราเป็นตัว มันช่วยได้ไหมคุณว่ามันช่วยได้ไหม
แม่ เอาไข่ที่เหลือมาดามที่ฐานก่อนเลยนะครับจะได้ไหมครับ
ช่วยได้ไหมเอาช่วยได้งั้นเราค่อยๆทำ
มาตามดูกัน
ลองช่วยประคอง ดีขึ้นไหม
ด้วยตัวมันเองหรือไม่ก็ต้อง
นะ ลองดูนะ เราไม่มีเวลาแล้ว
หนูว่าไม่น่าจะเยอะ
โครงสร้างไม่แข็งแรงเลย
ทีมนี้เรียงไข่เป็นแถวแล้วลองมาตั้งดูครับ
โครงสร้างไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
มีการทำโครงสร้างภายนอกอีกตัว
ลองปล่อยดูลองปล่อยดู
ไม่ได้ค่ะ
น่าจะเป็นตัวยึดไข่ให้ตั้งขึ้นนะครับลองดูครับว่าจะทำได้หรือไม่
เดี๋ยวเอาอะไรมาค้ำมัน
โอ้ยหลุด
เดี๋ยวนะ
เนี่ยโอเคนี่ แล้วก็ต่อขึ้นไปเรื่อยๆไงแค่เนี้ย
เย้เสร็จแล้วหนึ่งฟอง
ก็แค่เนี้ยก็ต่อขึ้นไปเรื่อยๆเลย
เฮ้ยคุณต้องให้สกอตเทปพันเสริมไปด้วยโอ้โหก็ต้องมีคนนึงค้ำไว้ตลอดเหรอ
ก็เนี่ยผมค้ำง่ายๆแล้วพี่
ผมก็
โอ้
ก็ใส่ไป
พันเหรอ
โห
ใช่
ปรับระดับความสูงได้
อ๋อมันล็อกได้
อ๋อล็อกได้
ด้วยครับสุดยอดจริงๆครับไอเดียดีมากเลยทีเดียว
ไอตัวล็อกมันอยู่ไหนวะ
ล็อกด้วยครับล็อกด้วยครับ
แต่จะเรียงขึ้นมาได้เท่าไหร่นั้นมาลุ้นกันครับ
ทีนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าไอตั
สุดยอดจริงๆครับความคิดดีเลยทีเดียว
วเนี้ยของเราเนี่ย ตลับเมตรเนี่ย
จะเรียงขึ้นมาได้เท่าไหร่นั้นมาลุ้นกันครับ
จริงๆแล้วมัน แข็งแรงแค่ไหนผมไม่รู้นะ
เอาเหอะพี่
เดี๋ยวเอาดินน้ำมันก่อน เอาดินน้ำมันลอง
ทีมนี้เอาดินน้ำมันมาทำเป็นตัวยึดที่ฐานนะครับ
เตรียมตัว 1 2 3 จับ ให้อยู่ ทำไงให้มันอยู่
มีการเอาเชือกมาขึงด้วย
เป็นไปได้ไหมยงมันกับอะไร ต้องหมุนไข่มาทางนี้โอ้ผมผูกเลยแล้วกัน อยู่ไหมปล่อย
ตั้งได้แล้วครับ
หยุด กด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 
แล้วก็หยุดเวลา
ยินดีด้วยครับ